Fair กับ fare สองคำนี้แตกต่างกันยังไง มาลองดูคลิปนี้กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ย มันอ่านออกเสียงเหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ fair fare ต่างกันที่ตัวสะกด ต้องดูดีๆนะว่าตัวสะกดไหนมีความหมายว่ายังไงบ้างนะครับ ไปลองดูกันเลยครับคำว่า fair ที่สะกดแบบนี้นะครับผมมีหลายความหมายนะ เราจะดู สอง ความหมายหลักๆนะครับผมความหมายที่หนึ่งนะเป็น adjective แปลว่ายุติธรรม ประโยคทั่วๆไปก็จะเป็น That's not fair. That's not fair ก็จะแปลว่าไม่ยุติธรรมเลย หรือที่เราแปลทับศัพท์ใช่ไหมว่าไม่แฟร์เลย ก็ตามนี้ได้เลยครับคำว่า fair ที่แปลว่ายุติธรรมสะกดแบบนี้นะ เป็น adjective ทีนี้ในบางสถานการณ์บางความหมายของเจ้าตัว adjective เนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนไปตามบริบท แต่ก็ยังคงความเกี่ยวกับยุติธรรมไว้นะครับ ตัวอย่างนะ Everyone deserves a fair chance. Everyone deserves a fair chance ก็จะมีความหมายว่าทุกคนเนี่ยควรได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน ก็คือเป็นโอกาสที่ต้องยุติธรรมอะไรประมาณนี้นั่นเอง ส่วนคำว่า fair ที่เป็นคำนามนะครับผม ความหมายของมันก็คืองานแฟร์ที่เราใช้ทับศัพท์นะครับผม ก็คือเหมือนงานอีเวนท์ที่จัดให้คนทั่วไปสามารถเข้ามาได้อะไรเงี้ย ก็ใช้คำว่า fair เช่นกันที่ได้ยินบ่อยๆก็คงเป็น job fair, science fair อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าด้วยตัวมันเองเฉยๆเนี่ย เราสามารถเปรียบมันเหมือนกับพวกงานวัดก็ได้อยู่นะครับผม fair ไปลองดูตัวอย่างประโยคกันครับ I won a giant stuffed bear at the fair playing ring toss. I won a giant stuffed bear at the fair playing ring toss. ก็จะมีความหมายว่า ผมไปเล่นเกมโยนห่วงที่งานวัดแล้วก็ได้ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่มาอะไรประมาณนี้ ส่วนคำว่า fare ที่สะกดแบบนี้นะครับ F A R E เป็นคำนามนะครับ จริงๆ ก็ต้องบอกว่ามีหลายความหมายนะ แต่ความหมายที่เราใช้กันทั่วไปที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือค่าโดยสารนั่นเองครับผม ไปลองดูตัวอย่างประโยคนะ She split the cab fare with her friend. She split the cab fare with her friend. ก็จะมีความหมายว่าเธอหารค่าแท็กซี่กับเพื่อน ก็คือค่าโดยสารแท็กซี่ใช่ไหมครับผม fare ก็เลยแปลว่าค่าโดยสารนั่นเองครับ ถ้าเข้าใจความแตกต่างระหว่างการใช้งาน สองคำนี้แล้วนะครับ ช่วยคอมเมนต์เข้าใจในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ ส่วนใครสนใจเรียนคอร์สสนทนาอยากมาฝึกภาษาอังกฤษกับติวเตอร์ สามารถทักไปที่ตรงนี้สอบถามรายละเอียดเรื่องคอร์สเรียนได้เลยนะครับคำศัพท์ที่ทำให้สับสนได้แบบนี้มีอีกเยอะเลยนะครับผมติวเตอร์รวบรวมคำศัพท์เหล่านั้นไว้ในไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์นี้นะครับ ไขสงสัยคำศัพท์ชวนงง ขอบอกก่อนว่าคำที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ fair กับ fare เนี่ยไม่ได้อยู่ในเล่มนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ในไฟล์นี้เพราะว่าไฟล์นี้ทำไว้สักพักนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้รวบรวมอันใหม่ให้เดี๋ยวมาบอกอีกทีนะครับผม แต่ว่านี้เป็นเล่มเก่านะครับผม ก็จะมีตัวอย่างหลาย ๆ อันเลย เช่น in time on time ต่างกันยังไง perspective กับ attitude ต่างกันยังไงเนี่ยจะอยู่ในไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์นี้ครับผม ถ้าสนใจเนี่ยก็ทักมาสอบถามได้นะ ไขสงสัยคำศัพท์ชวนงงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ครับ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด บทเรียนด้วยกัน